อืม เห็นบ่ บอกคุณอยากรู้ว่าบอก
ข่าวกระแส ข่าวกระแสกระแสข่าว วันนี้มารับอัปเดตข่าวไฟไหม้ ร้านซุนหลีตลาดอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องวันที่
แถบนี้เขาหูเมื่อกันหมด
สิบ
บ่เนาะ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีหนึ่ง ยี่สิบ นาที นายสุกิจเหลืองสกุลไทย นายอำเภออุทุมพรพิสัย ผู้อำนวยการอำเภออุทุมพรพร้อมด้วยพันตำรวจเอกชยากร เทสะบำรุง ผู้กำกับสภ.อุทุมพรพิสัย นางนุชสุดาเหลืองสกุลไทย สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษและนายมนัสพล ชัยยโยธา ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง ได้ลงพื้นที่อำนวยการรับเหตุเพลิงไหม้และเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัย และเจ้าที่ผู้ปฏิบัติในผู้ปฏิบัติกรณีได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่อาศัยอยู่บริเวณตลาดสดเทศบาลตำบลกำแพง บ้านตำแยหมู่ที่เจ็ด ตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักอาศัยแบบตึกชั้นเดียวสองคูหา ชื่อว่าร้านซุนหลี ซึ่งจำหน่ายสินค้าประเภทเสื้อผ้าของนางเยาวลักษณ์เจริญพันธ์อายุ เจ็ดสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับแปด หมู่เจ็ด ตำบลกำแพง โดยเพลิงได้ไหม้ประมาณเวลาเที่ยงคืน ห้าสิบ สามารถควบคุมเพลิงได้เวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่งห้าสิบ นาที ไม่มีผู้เสียชีวิต แต่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่ราย ซึ่งส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย อาการปลอดภัยแล้ว ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้และความเสียหายอยู่ระหว่างการตรวจสอบพนักงานสอบสวนของสภ.อุทุมพรพิสัยดำเนินตามขั้นตอนต่อไป อันนี้ก็ทางข่าวกระแสกระแสข่าว
นั่นตี
ขอบคุณทางเพจ อุทุมพรพิสัย บ้านเฮาแล้วก็ขอบคุณภาพ
มองทะลุมาเลย
จากทาง คุณนัท
อยู่ไกลเกินไป
พัประชา และมิวมิวที่ได้แชร์
อ๋อได้แล้ว
ภาพสดในการเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ขอบคุณมากโอกาสนี้ด้วยนะครับ ข่าวกระแสกระแสข่าวก็จะมาตาม
ทนความร้อนบ่ได้เพราะมันมีความหนาแน่นของอันนี้
ติดข่าวกระแสให้ทางพี่น้องได้รับชม
ปูนมันทนความร้อนบ่ได้มันสิระเบิด
อยู่เป็นระยะฝากกดติดตามกด
นี่มึงเบิ่งอย่าง
กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
มันปูนฉาบมันจักหน่อยมันสิแตกออกทั้งหมดถ้าเกิดมันร้อนหลายมันเอาบ่อยู่
เออ เออ
แต่แห่งซ่าแห่งบ่ทันนี่ลามมาเลยนี่ไฟแตก
เออเอออย่ามันลามมาอื่นเนี่ยเฮ้ยนี่ใหม่หรือปูนนี่
ไฟฟ้า
ฮะนี่ใหม่หรือปูนนี่
แต่มันทะลุเบิดแล้วเด้นี่แนวเห็นอยู่นี่ บ่ดอกบ่ทะลุง่ายดอก โอ้ยไหม้เบิดเลย
โอ้ในเขตชุมชนอันตรายแห่งวะ
เออ
เนาะบ้านมันติดกันเนาะ โอ้ ข้างบนนั้นมันขึ้นยังก่อน
มันขึ้นแล้วกลัวมันทะลุแล้วนี่มันแนมเห็นอยู่นี่
เออมันทะลุอย่างทะลุมันบ่แดงๆ
กลัวทะลุแล้ว แต่ไฟแต่ไฟมันขึ้นมันขึ้นบ่สูงเพราะข้างล่างมันไหม้อันนี้เบิดแล้วมันต้องดับเชื้อเพลิงข้างล่างก่อน
เออ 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 อันเอ้ย สายน้ำมีสายเดียวแม่นบ่นี่
เออกูว่ารถพุ่งกูมาสาเลยข้างข้างหน้ากูบ่เข้ามากูบ่เข้าใจเลยว่ะ
โอ้ ยังวะ มันบ่มีติ โอ้ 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 รถดับเพลิงมีคันเดียวฮะ
ข่าวกระแสกระแสข่าวก็ขอบคุณที่ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้ ข่าวสารบ้านเมือง ข่าว เหตุการณ์ด่วนข่าวกระแสก็จะมาอัปเดต ให้พี่น้องประชาชนได้รับชมกัน นะครับ สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็โชคดีไม่มีผู้ใดเสียชีวิต ในเหตุการณ์ครั้งนี้ที่ไฟไหม้ร้านร้านซุนหลี ตลาดสดอำเภออุทุมพรพิสัย ในครั้งนี้ นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมข่าวกระแสก็จะมีอัปเดตข่าวด่วนข่าวไวข่าว เร็วให้น้องพี่น้องได้รับชมกันฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ